รักทรยศพี่แอน ทองประสมและแพทริเซียกู๊ดครับขอเสียงปรบมือดังๆนะฮะ สวัสดีครับพี่แอนสวัสดีแพทด้วยฮะสวัสดีครับเอาละฮะ เชิญพี่แอนกับแพทพักได้เลยฮะเก็บผู้ชายไว้คุยกันนุ้ย
ได้ค่ะ
พี่แอนไม่ขับรถพุ่งเข้ามาเลยฮะ
ได้เหรอพี่ก็อยากอยู่เหมือนกันนะ
เปิดยิ่งใหญ่
เปิดยิ่งใหญ่มาก
ยิ่งใหญ่มากและนี่คือเกมรักทรยศนะฮะเป็นสองนักแสดงนำของเราในวันนี้ฮะขอเสียงปรบมืออีกทีได้ไหมฮะทุกคน ชั้นบนได้ไหมฮะ เอาละฮะวันนี้โอ้ยลืมให้พี่ทักทายแฟนๆอย่างเป็นทางการเลยฮะเชิญครับ
ค่ะก็สวัสดีทุกคนที่มาในวันนี้นะคะก็วันนี้แอนกับแพทเป็นตัวแทนละครเรื่องเกมรักทรยศที่กำลังจะ on air เร็วๆนี้ค่ะ
ค่ะสวัสดีทุกคนนะคะทุกชั้นเลย ขอฝากละครด้วยค่ะ 23 สิงหาคมนี้แล้วนะคะ
นี่เป็นไงฮะตัวจริงเริ่มต้นก็คือพูดวันเลยบอกวันแล้วนะฮะจะได้ดูกันตรงๆวันไปเลยนะครับก่อนแรกเลยก่อนแรกฮะใช้คำว่าก่อนแรก
มันแปลว่าอะไรคะก่อนแรก
มันแปลกๆใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อันดับแรกเลยต้องบอกว่าละครเรื่องนี้เป็นที่จับตามองมากๆเลยตั้งแต่ cast แรกแล้วนะฮะ cast นักแสดงเพราะว่าอยากรู้ว่าใครมารับบทกันบ้างซึ่งก็ได้นักแสดงนำแล้วเรียบร้อยสักนิดหนึ่งครับพี่แอนกับแพทฮะเล่าให้ฟังถึงบทบาทที่ตัวเองได้รับหน่อยครับว่าเล่นเป็นใครอะไรยังไงครับพี่
แอนรับบทเป็นหมอเจนทิชานะคะเป็นจิตแพทย์ที่มีครอบครัวที่สมบูรณ์แล้วก็มีลูกที่น่ารักมีสามีที่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จนถึงวันหนึ่งก็คือเขาไปมีบ้านเล็กอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้เกิดปัญหาค่ะ
ฮะ ครับ
ประมาณนี้
แพทนะฮะ
แพทก็รับบทเป็นเค้กค่ะ คือก็เป็นลูกจากครอบครัวที่มีแบบอิทธิพลละกันค่ะในจังหวัดภูเก็ต แล้วก็มาเป็นมือที่สามก็ว่าได้นะคะของครอบครัวนี้ค่ะ
เรื่องราวของเขาอ่ะมันเขาเรียกว่าลึกลับซับซ้อน
จริงๆซับซ้อนมากค่ะ
มาก
ดำดิ่ง
ซับซ้อนทางอารมณ์ใช่ค่ะ
ดราม่า หลากหลายสิ่งอย่างเลยถ้าหลายๆคนทราบก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าทราบก็น่าจะรู้ใช้คำศัพท์ฟุ่มเฟือยอีกแล้วพี่แอน
ต้องพักผ่อนนะคะ ก็ไม่ควรจะรับงานขนาดนี้นะคะเราอ่ะ
พี่แอน
ขอโทษด้วยค่ะไม่เล่นงานน้องลืมไป วันนี้เราพวกเดียวกัน
ฮะ ต้นฉบับของซีรีส์เรื่องนี้มาจากอังกฤษก็คือเรื่อง Dr. Foster นั่นเองทีนี้พอมันมาทำในเวอร์ชั่นไทยอ่ะพี่แอนหนูอยากรู้ฮะแพทด้วยนะคะว่ามันมีการปรับเปลี่ยนยังไงหรือว่านำเสนอในรูปแบบไหนให้เข้ากับวัฒนธรรมของเมืองไทยเพิ่มเติมบ้างไหมมีความน่าสนใจอะไรยังไงบ้างอยากให้เล่าฮะ
ค่ะ
คือหลาย ๆ อย่างแพทรู้สึกว่าเราปรับทั้งตัวของ character ทั้ง situation ต่าง ๆ ให้มันเป็น อิริยาบถไทยเนาะก็ว่าได้คือ culture ไทยจะให้เรามาแบบ มีแบบกินอาหารไทยให้คนดูไปที่สถานที่ต่างๆที่ทุกๆคนน่าจะคุ้นเคยแบบฮอตที่ฮอตฮิตของไทยก็ว่าได้ค่ะแพทรู้สึกว่าอย่างตัวละครเนี่ยด้วยเนื้อเรื่องของมันเองแล้วอะคนไทยจะเข้าถึงง่ายอยู่แล้ว
ฮะพี่แอนล่ะคะ
ก็คือโดยปกติแล้วเวลาที่เราจะรีเมคอะไรอะค่ะ ทางต้นฉบับเขาจะถามเลยว่าคุณมีจุดแตกต่างอะไรหรือที่ดูพิเศษกว่าที่ประเทศอื่นๆเขาทำกัน แน่นอนเราก็ต้องทำให้เป็นรสชาติที่เป็นของบ้านเรา มันมีหลายๆอย่างที่ไม่ว่าจะเป็นอาชีพการงานตำแหน่งหรือแม้กระทั่งการใช้ชีวิตสถานที่ location ของเราเราก็พยายามทำให้เป็นแบบเป็นไทยเป็นรสชาติไทยเราที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
ไม่งั้นมันก็จะเหมือนรีเมคแล้วคือมันก็ไปก๊อปปี้กันมันก็จะไม่มีอะไรที่แตกต่างอะไรเงี้ยค่ะอย่างที่แพทบอกมันก็ในความหลากหลายทางอารมณ์แอนว่าอันเนี้ยมันเป็นสากลไม่ว่าประเทศไหนพอเจอเหตุการณ์อะไรแบบเนี้ยการแสดงมันก็คงไปในทิศทางอย่างนั้นแหละแต่ในเรื่องของหีบห่อหรือเรียกอะไรในเรื่องของบรรยากาศของ production อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดูต่างกันไปของเราก็เป็นประเทศไทยที่สวยงามของเราค่ะ
เหมือนของเราตรงนี้แต่ว่าภาพมันออกมาสวยมากเหมือนซีรีส์ต่างประเทศเหมือนซีรีส์ฝรั่ง
ใช่ ใช่ค่ะต้องให้ผู้กำกับเขา
นะฮะ
ถูกต้อง
ค่ะ เขาจะอาจจะดูไม่เหมือนผู้กำกับเพราะเขานิ่งมาก <laughs> เขา taste ดีมากค่ะ
ใช่ฮะใช่ฮะภาพออกมาสวยจริงๆฮะผู้กำกับครับออกมาดีมากๆเลยอะนะฮะ
เขา taste ดีมาก ค่ะ ค่ะ
ทราบมาว่าพี่แอนอยากรับบทคุณหมอเจนนี้มากๆเลย
เพราะว่าตอนที่แอนดูเวอร์ชันเกาหลีอะค่ะแอนชอบมากเราก็ติดมากคือแบบออกกำลังกายวิ่งไปด้วยนี่คือดูแบบจนลืมไปเลยว่าตัวเองวิ่งไปกี่กิโลแล้วอะไรเงี้ยก็รู้สึกเฮ้ยทำไมมันดึงดูดเราขนาดนี้แล้วก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะมีโอกาสได้เล่นแต่เคยคิดกับตัวเองว่าเฮ้ยบทแบบนี้ถ้าอยู่ในมือใครก็ควรต้องรับอะ
ฮะฮะ
แล้วเราไม่คิดว่าช่อง3หรือแบบจะมีใครสักคนกล้าหาญที่จะแบบไปรีเมคอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
แล้วมันก็มีจริงๆค่ะ
แต่พอตกมาอยู่ในมือพี่แอนแล้วนี่เชื่อมั่นเลยว่ามันต้องออกมาดีมาก
เราก็เต็มที่มากๆอะค่ะ
ๆนะฮะเพราะบทเขาก็คือสามีนอกใจถูกคนในรอบตัวหักหลังทรยศทุกสิ่งอย่างคนไม่ซาดิสจริง
ต้องจิตแข็งมากอะ
คง
<laughs> ไม่งั้นเล่นไม่ได้นะเป็นบ้า
ไม่งั้นเล่นไม่ได้ ไม่งั้นเล่นไม่ได้
ใช่ค่ะพี่ไม่เคยคิดเลยว่าจะมีชีวิตใครบัดซบได้เท่านี้มาก่อนมันถึงแย่แบบได้ยังไงอะมันเป็นขนาดนี้มันได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยงงเหมือนกัน
ใช่สภาพอยู่ที่กองพี่แอนไม่เป็นอย่างนี้นะคะพี่แอนคือเครียดมากๆจริงๆคือบทมันอึดอัดไปหมดอะแต่คนดูจะฟินนะมันเป็นความอึดอัดที่แบบ
เครียดมาก
เฮ้ยฉันอยากรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อมากๆเลยค่ะ
แค่เล่าแค่นี้ก็อยากดูแล้วฮะพี่
ใช่
ค่ะ
แอนแพทฮะนะครับเอาล่ะแพทริเซียก็เหมือนกันเพราะว่าเรื่องนี้ก็เป็นการพลิก
ค่ะ
character นะฮะ แล้วก็ทำไมถึงตัดสินใจรับเรื่องนี้แพท
เอาตรงๆนะคะ ครั้งแรกแพทไม่เคยดูทั้งเวอร์ชันอังกฤษทั้งเวอร์ชันเกาหลีคือไม่เคยได้ยินมาด้วยซ้ำค่ะ แต่ว่าพอรู้ว่าเราจะได้ร่วมงานกับคุณแอนนะคะ แล้วคุณอนันดาเราก็ say yes ไปเกินครึ่งแล้วอะคือนี่คือสักครั้งในชีวิตเราจะได้ร่วมงานกับพี่แอนและพี่อนันดาแล้วยังมีนักแสดงท่านอื่นอีกมากมายที่แบบ มันเป็นประสบการณ์ชีวิตเนาะเราได้ทั้งทักษะได้ทั้งประสบการณ์ก็เลย say yes ไป แต่ว่าพอได้มาดูจริงๆแล้ว Dr. Foster เนี่ยอย่างที่แพทบอกไปเลยค่ะ เฮ้ยมันอึดอัดตั้งแต่วินาทีแรกอะมันสร้างความตื่นเต้นความอยากดูต่อที่แบบ หาดูค่อนข้างยากนะคะแพทรู้สึกในละครสมัยนี้มันมีทั้งความเป็นมนุษย์ความ real สุดๆที่เชื่อว่าคนที่แบบชอบดูซีรีส์หรือชอบดูอะไรที่มัน real อะจะ enjoy มาก
หนุ่ยเชื่อว่ามันเป็นอะไรที่ท้าทายนักแสดงด้วยแหละสำหรับการเล่นเรื่องนี้
เออใช่แพทตอบไม่ตรงคำถามเลยใช่ไหมได้อยู่ตรงอยู่แล้ว
ตรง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 พี่กำลังขยายความให้แพทอยู่
ท้าทายท้าทายจริงๆค่ะคือ
ใช่มันท้าทายเนาะเพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่รับยังไงก็ต้องรับเล่นแน่นอน
ใช่คือไม่อยากให้คนไปมองว่าแบบเออมันเป็นบทแบบไปแย่งเขามาหรืออะไรเงี้ยคือแพทเชื่อว่าด้วยเหตุผลหรือด้วยสิ่งที่เราแสดงออกไปอ่ะมันก็ค่อนข้าง make sense นะว่าทำไมเราถึงอยู่กับผู้ชายคนนี้
เรื่องนี้เป็นดราม่าดุเดือดเชือดเฉือนสะเทือนอารมณ์นะฮะดำดิ่ง <laughs> พี่แอนอย่าลุ้นหน่อยสิ
ว่าพี่ก็กังวลนุ้ยมากแล้วนุ้ยจะพูดสคริปต์ถูกหรือเปล่า
พี่แอน
มีแค่สองเรื่องอย่าสับสนอะไรมากเราต้องเป๊ะ
คนดูอ่ะจับเขาไม่ได้จับผิดนุ้ยเลยเนี่ยพอพี่แอนพูดเนี่ยเขารู้หมดเลยเนี่ย
เออ
นะ
เรานะ
พี่แอนอ่ะ
ค่ะ
เรื่องนี้เชื่อเฉือน
เชื่อเถื่อ
นะฮะทางอารมณ์กันเยอะมากพอสมควรอยากรู้ว่าฉากที่เล่นประทับใจฉากไหนกันบ้างที่ต้องปะทะคารมกันอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ค่ะ
แพทเชื่อว่ามันมีฉากที่ทุกคนรอดูแล้วกันค่ะก็คือฉากที่ พี่แอนมาแฉเราต่อหน้าพ่อแม่เหมือนเปิดโปงความลับ ก็เป็นซีนที่โต๊ะอาหารที่ทุกคนอยากดูเนาะแต่ว่ามันมีอีกมากมายมากเลยค่ะที่แบบ ไหนจะเจอกันครั้งแรกที่โรงพยาบาลที่เราไปตรวจแล้วแบบเจอว่าตั้งครรภ์แล้วคือเขารู้แล้วว่าเราเป็นมือที่สาม มัน เนี่ยพูดก็ขนลุกค่ะพี่นุ้ยคือแต่ละฉากที่เราเจอกันอะอาจจะไม่ได้เจอกันบ่อยแต่เจอกันทีไรคือโอ้โห พีคจริงขนลุกทุกครั้งจริงๆ
ฮะพี่แอนนะฮะ
ก็คือฉากเดียวกันนะคะฉากที่แอนเข้ากับแพทแล้วเขาหยุมหัวเราอะค่ะ แอนวันนั้นแอนบอกตรงแล้วแอนต้องเป็นคนคุมเกมบนโต๊ะอะไรเงี้ยแอนกินไวน์จริงแล้วบอกขอทีมงานว่าแอนขอกินไวน์จริงๆแอนไม่สามารถอยู่กับความรู้สึกปกติได้อะมันต้องมีอะไรช่วยแอนหน่อย
ฮะฮะ ฮะ
พอแอนกินไวน์ไปแอนก็เมาจริงๆแล้วแอนก็เละเทะมากเลยแอนสงสารเขามากว่าแอน take ยับเลยอะคือแบบแทนที่มันจะเป็นฉากที่ smooth นะทุกคนต้องมาแบบมาประติดประต่อกับเราเราก็เลยแบบพยายามตั้งใจเล่นแล้วพยายามจะสมาธิกับมันมากอะค่ะปลิ้นเละเทะเลยแต่ว่าแอนก็ว่ามันน่าจะออกมาโอเค
บันเทิงมากค่ะเป็นการถ่ายทำที่แบบสนุกมาก
มันบันเทิงมาก
มันอยู่ตอนไหนเหรอฮะจะรอดูฮะ
ว่าไม่ได้ไม่ได้คุณต้องไล่ดูตั้งแต่ตอนหนึ่ง
อ๋อ
ไม่ต้องเฉพาะฉากนั้น
ไม่ต้องเฉพาะฉากนั้นนะคะรอดูมาดูพี่แอนเมาเลยนะเจอฮะทุกคน
ใช่ใช่ ไม่คุณจับไม่ได้หรอกถ้าพี่ไม่บอกทุกคนก็ไม่รู้หรอกแต่
เหมือนที่พี่บอกทุกคนตะกี้ว่านุ้ย
นุ้ยใช่
สคริปต์มั่วซั่ว
มั่วซั่วมากเลย
เอาล่ะคุยกับนักแสดงไปแล้วนะฮะวันนี้มีผู้จัดมาด้วยฮะพี่แอนอยากจะเชิญขึ้นมาร่วมพูดคุยกับเรานะฮะขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้จัดของเราฮะคุณเทพธิติสุทธิกุลพานิชกรรมการบริหาร
ค่ะ